อีวุ้นน่ะ อีวุ้นน่ะ ก็ อีวุ้นมันก็หาแดกกับอีเฉินจื้ออีเฉินจื้อก็คิดว่าตัวเองได้เส้นใหญ่ได้สัญชาติของอีวุ้นไปแล้วจากนั้นก็อยู่อย่างราชาเลยที่ประเทศเขมรหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยอีวุ้นก็ตั้งปิ้นกรุ๊ปปรากฏล่าสุดอีปิ้นกรุ๊ปนี่มีแม้กระทั่งแบงค์ธนาคารใหญ่ที่สุดในเขมรปรากฏล่าสุดคนเขมรร้องไห้กระจองงอแงเพราะว่าไปเบิกเงินไม่ได้เพราะว่าธนาคารปิด อันเนื่องมาจากว่า ธนาคารปิ้นกรุ๊ปเนี่ยของธนาคารปิ้นแบงค์นะ มันไปผูกพันกับอีเรื่องสแกมเมอร์ คือเอาเงินจากสแกมเมอร์ที่ดูดเงินคนไปทั่วโลกโดยเฉพาะแม่งคนไทยเนี่ยเสียไปเนี่ยปีหนึ่งไปหลายแสนล้านคนแก่ที่นั่งอยู่กับบ้าน บรรดาพวกครูบาอาจารย์เก็บเงินไว้ปรากฏว่า อีพวกสแกมเมอร์สแกมเมิร์ดอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยโทรศัพท์มาฮัลโหลนู่นนี่นั่นมึงเห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้เสียงฮัลโหลมีไหมล่ะเสียงฮัลโหลตอนนี้มีไหมล่ะมึงเห็นว่ามีไหมล่ะ เสียงฮัลโหลตอนนี้หายไป หายไปตั้งแต่ F16 ของเรากับกริปพินขึ้นไปตะลั่งบ้างตะลั่งบ้างตุลุยบุยตุลุยบุย กระจุยกันเต็มปอยเป็ดนั่นแหละมันย้ายฐานหนีระหว่างที่มันย้ายฐานหนีปรากฏอเมริกาก็จี้บอกว่าอีปิ้นกรุ๊ปเนี่ยมัน500,000 ล้านเนี่ยให้เอาตัวเนี่ยส่งให้อเมริกาอเมริกาจะไต่สวนมันอีวุ้นเส้นเนี่ยหาแดกกับอีปิ้นกรุ๊ปเนี่ยมานานแสนนานจนกระทั่งได้รถได้บ้านได้บ้างจนกระทั่งไปได้บ้านอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเมลเบิร์นหลังละ230 ล้านบาทอีวุ้นน่ะได้คนละหลังคนละหลังเลยอ่ะ อีเฉินจื้อเนี่ยไปให้ประเทศจีนให้กับประธานสีค่ะ ส่งให้ประธานสีทำไมเนี่ยเหรออุ้ยให้ประธานสีประธานสีก็ตัดคอมันในสกอีเฉินน่ะไม่ต้องพูดอะไรตัดคอเลย แต่ถ้าเกิดส่งให้อเมริกาส่งให้อเมริกาอเมริกาจะต้องจับอีวุ้นไปด้วยทั้งครอบครัวทำไมล่ะเอ้า ก็ถ้าเกิดส่งให้อเมริกาอีเฉินมันก็ต้องแฉว่าทำไมมันอยู่ที่ประเทศเขมรได้ ทำไมมันอยู่ที่ประเทศเขมรได้ทำไมมันได้สัญชาติเขมร มันแบ่งมรดกตกทอดให้ใครมันเป็นโกงคนมาทั้งโลกสแกมเมอร์สแกมเมิร์ดโกงมาทั้งโลกดูดเงินมาทั้งโลกแล้วโกงออนไลน์ทั้งหมดแล้วโกงเงินคนแก่ประเทศไทยโกงเงินคนแก่เกษียณจากประเทศอเมริกาแล้วจากนั้นเงินอยู่ที่ไหนเงินอยู่ที่ปิ้นกรุ๊ปแล้วเงินอยู่ที่ไหนเงินอยู่ที่บ้านวุ้นเส้นนั่นแหละอีวุ้นเส้นก็เลย ไม่ส่งผู้ร้ายข้ามแดนให้อเมริกาก็เลยส่งไปตัดตอนที่ประเทศจีนประธานสีได้หน้าไปค่ะประธานสีนะ ประจานทันทีพอได้มาปุ๊บอเมริกากำลังแบบเฮ้ยทำไมไม่ส่งให้กูวะประเทศจีนก็เลยเปิดหัวมันมาเลยค่ะใส่หมวกเห็นไหมใส่หมวกไอ้ไหมพรมอ่ะ ตำรวจของประธานสีดึงหัวอีเฉินชึก ค่ะประธานเฉินปรินกรุ๊ป500,000 ล้านเป็นยังไงล่ะตำรวจจีน3คนหิ้วปีกลงเครื่องขึ้นเครื่อง2เครื่องขึ้นเครื่องปุ๊บดึงหัวออกมาปุ๊บเปิดหมวกใหม่คุมหน้าเปิดตัวคุมหน้าออกมาปุ๊บหน้าไอ้เฉินค่ะ ป่านนี้ไม่รู้ว่าโดนสืบสวนสอบสวนที่ประเทศไชน่าไปถึงไหนอย่างไร ติดตามตอนต่อไป เพราะว่าเดี๋ยวพอประธานสีเขาชลึกจึกชลึกจึกพอเขาได้ข้อมูลจากอีเฉินเสร็จอ่ะเขาจะต้องสอบเอาข้อมูลมันก่อน พอได้ข้อมูลเสร็จอะไรเสร็จว่าอีเฉินเนี่ยทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างพอได้ข้อมูลเสร็จปุ๊บอีเฉินก็ฟึ่งไม่รอดค่ะ ส่วนอีวุ้นก็คิดว่ามันจะรอด อีวุ้นคิดว่ามันจะรอด เพราะมันคิดว่า อีวุ้นเนี่ยคิดว่ามันจะรอดเพราะคิดว่าเฮ้ย ฉันจะไม่ต้องไปขึ้นเป็นเหมือนกับประธานาธิบดีของประเทศเวเนซุเอลาที่โดนอเมริกาเนี่ยตะลังบังตะลังบังตะลังบังอุ้ยหนักหน่วงกว่าเจอประเทศไทยใส่กระบาลซะอีกหนักหน่วงกว่าค่ะ อีวุ้นน่ะมันก็กลัวว่าตัวมันกับตัวลูกมันเนี่ยจะต้องโดนอเมริกาหอบหิ้วไปเพราะว่ามันเป็นอาชญากรโลกถ้าเกิดอีเฉินเนี่ยไปเป็นขึ้นศาลที่ประเทศอเมริกานะอีเฉินต้องป้ายสีมาให้กับอีวุ้นว่ามึงอยู่ได้ยังไงอีวุ้นก็จะต้องอีวุ้นเลยอีอะไรเอ่ยทั้งตระกูลวุ้นเนี่ย มันก็ทั้งตระกูลวุ้นเนี่ยก็จะต้องไปขึ้นศาลอเมริกามึงนึกเข้าใจไหม ก็ปิดประตูวุ้นเลยค่ะ ประเทศกัมพูชาก็ต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีใหม่ จะเอาเจ้าองค์ไหนของประเทศกัมพูชากลับมาบริหารประเทศก็ไปเลือกเอาหรือไม่ขึ้นจะไปเอานะคะ มีการเลือกตั้งใหม่ก็ต้องเลือกตั้งตระกูลวุ้นจบแล้วจบตรงที่สแกมเมอร์นี่แหละกูบอกแล้วสแกมเมอร์เนี่ยแหมหลอกเงินคนแก่บ้านกูจังแม่งโทรมาฮัลโหล อันนี้ป้าสีป้าสีป้าสีนู่นนี่ป้าสีโอน300,000อีห่าเท่าไหร่ลุงดำลุงดำลุงดำนี่ไงลุงดำโอนไป300,000อีห่า เสียราชการบ้านกูอะเยอะไปหมดเก็บเงินไว้ให้สแกมเมอร์ผลาญ ลูกหลานจะยืมนี่โอ้โหแต่ละบาทแต่ละสตังค์100 200ยังต้องยืมเลยยืมแล้วต้องคืนคืนแล้วจะต้องแบบว่าจ่ายดอกเบี้ยพอสแกมเมอร์โทรมาโอนทันทีค่ะ กูให้ซื้อครีมไปทาตัวหนังจะได้ไม่เหี่ยว หนังจะได้ไม่หยิบติดมือแม่390ต่อแล้วต่ออีกรอโปรโมชั่น3หลอดแถมให้อีกหลอด ยังคิดรอโปรโมชั่นยังไม่ซื้อนะคะคุณบริการดูแพง ยังไม่คิดซื้อพอสแกมเมอร์โทรมาเป็นไงโอนทันที 30,000ค่ะ อีเจ๊ครูเกษียณพยาบาลเกษียณใดๆเกษียณซื้อไปค่ะอีเจ๊ไม่ใช่เก็บเงินไว้ให้หลานผลาญเก็บเงินไว้ให้ลูกสะใภ้ผลาญแล้วก็ผิวตัวเองก็หยาบเหี่ยวคนเราเนี่ยอายุเนี่ยนะมันจะอะไรก็ตามแต่เราต้องสดใสอยู่เสมอมึงไม่ใช่ว่าโอ๊ยตื่นมาปุ๊บหนังเหี่ยวหลานมีตังค์ใช้ไหม แต่ตัวเองนี่หนังเหี่ยวมากเลยสภาพเนี่ยเดี๋ยวลูกสะใภ้มันจะบอกว่าแม่ผัวกูใกล้ตุยแล้วเว้ยเนี่ยไม่ได้ มึงไม่ได้มึงให้ลูกสะใภ้นะมาดูแคลนมึงว่าเดี๋ยวคือมึงต้องหัวต้องดำขลับอย่ามางอกย้อมผมไปอีเจ๊นี่เบอร์01ดำขลับอย่างงอกงอกเมื่อไหร่หลานนึกว่าเราใกล้ตุยอีหาแย่งมรดกกันอีกยังไม่ตุยแม่งย่องมรดกแล้ว หุ้นทุเรียนปังทุกปีจ้ะ ทำไมล่ะมึงประเทศจีนมี 2,000 ล้านคน ประเทศจีนมีคนเนี่ย 1,400 ล้านคน ชอบกินทุเรียนมาก คนไทยไม่กินไม่เป็นไรมึงส่งออกจีนอย่างเดียว ลงจีนมาเตรียมรับอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย มึงแค่อย่าตัดทุเรียนอ่อน เข้าใจไหมเจ๊ อย่าตัดทุเรียนอ่อนแค่นั้นเป็นพอ อย่ามึงเห็นจีนซื้อเยอะแล้วมึงนั่งตัดทุเรียนอ่อนไม่ได้มันเสียคุณภาพ อย่าเอาทุเรียน เขมรมายัดไส้แล้วก็อย่าเอาทุเรียนเวียดนามมายัดไส้แล้วก็ส่งเป็นทุเรียนไทยอย่าทำแค่นั้นแล้วทุเรียนมึงจะพรีเมียมเหมือนกระเป๋า Hermès อ่ะ เข้าใจปะ ปกติราคาเท่าไหร่ใบละ 300,000 แต่ถ้าเกิดมึงเนี่ยไม่ทำให้มันพรีเมียมมันจะเหลือเท่าไหร่มันจะเหลือ 30,000 แล้วถ้าเกิดมึงไปซื้อของปลอมเท่าไหร่ 3,000 ชิบหายเลยทีนี้เข้าใจยัง ดังนั้นอย่าทำทุเรียนปลอม มันก็จะ มูลค่าทุเรียนหรือมูลค่าทางเศรษฐกิจประเทศมันก็จะลดลง และมูลค่าทุเรียนมึงจะลดลงเธอรู้ไหมทุเรียนจังหวัดนนทบุรีเนี่ย ผูกต้นข้ามปี ซื้อกินลูกละ10,000ลูกละ 2,000 ยังซื้อเลยลูกละ 8,000 ลูกละ10,000 ซื้อกันนี่ตลาดอตก.เนี่ยเขาผูกต้นกัน เป็นทุเรียนต้นนี้ทุเรียนต้นนี้ต้องไปผูกกระเป๋าต้องไปเขาเรียกว่าผูกปิ่นโตไว้รายปีที่อตก.กิโลละ1,000นะมึง ลูกนึงเนี่ย มากี่กิโลก็คูณ1,000ไปอ่ะนี่ทุเรียนอตก.มันถึงอร่อยไงคือมันนัวมันอะไรอ่ะทุกก็จะเพราะฉะนั้นอย่าตัดทุเรียนอ่อนเด็ดขาดมันจะเสีย คุณภาพ อย่าหวังกะอย่าหวังร่ำกับหวยอย่าหวังรวยกับการตัดทุเรียนอ่อน จำไว้ นะ แล้วมันจะเสียคุณภาพ ฉันใดก็ฉันนั้นนะทุกคน นั่งอยู่กับเหย้าเฝ้าอยู่กับเรือน นั่งเป็นด็อกเตอร์มัลลิกา อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน แล้วก็ ขายสกินแคร์ ไลฟ์สด ปากหมาแล้วก็หน้าตาดี ไปเรื่อยๆในปี 2569 ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ มีหลายคนถามฉันว่าด็อกเตอร์ไม่ไปลงสสเลยอยากจะเลือก คำปั่นไม่มีสิทธิ์เลือกด็อกเตอร์มัลลิกาค่ะทำไมด็อกเตอร์มัลลิกาไม่ลงเป็นตัวเลือกค่ะ สนามนั้นขอบายไม่ลงไปเป็นตัวเลือกให้ใคร ตามนั้นค่ะคำปั่น อยากอยู่แบบ ชิลๆมีความสุข จิบกาแฟ ดื่มชา ตื่นเช้ามาจิบกาแฟ ตอนบ่ายๆก็จิบชา ในสวน ตอนเย็นๆก็จิบแชมเปญ ตอนดึกๆก็ไวน์แดง ของที่มี เอามากินให้หมด เพราะว่าคนที่ สำคัญที่สุดในบ้านเราก็คือกูนี่แหละ ปัญหาคือไม่ใช่ว่า ไวน์ดีหรือไม่ดี ปัญหาคือ ไวน์ดีๆต้องกูกินไม่ใช่รอเอาไว้ให้แขกผู้ใหญ่กินไม่มีใครเป็นผู้ใหญ่เกินกูแล้วบอกกับฝาชีไปแบบนี้ ฝาชีบอก ก็แล้วแต่ก็แล้วกันฝาชีไม่เถียงซักคำ ฝาชีบอกว่า ไวน์ดีๆ ไวน์ดีๆ เก็บไว้ให้แขก VIP กินเขาพูดอย่างนี้ กูก็พูดตั้งแต่ต้นปีเลยบอกว่า เขาบอกว่าไวน์ดีๆเอาไว้เก็บให้ผู้ใหญ่กิน ฉันก็เลยพูดไปทันทีว่า ในประเทศนี้เนี่ย สำหรับเธอเนี่ย ใหญ่กว่ากูเนี่ยคือใคร พูดแค่นี้แหละ สามีก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นจะกินก็เปิดกินไปเลย สามีบอก ถ้างั้นเจ๊จะเปิดกินก็เปิดกินไปเลย something like that มึงกูอายุ52ใครจะผู้ใหญ่กว่ากูอีก ใครจะผู้ใหญ่กว่ากูอีก ไม่นะ กูเว้นให้พี่ปองคนเดียว ใช่ เวลากินไปเรื่อยๆกูก็ซื้อมาคืนเขาทีละลัง ตัว ไม่มีอะไรท้าทายอีกต่อไป แล้วก็มีอย่างอื่นที่จะต้องทำมากกว่า แล้วก็สนุกกว่า มีความสุขกว่า แล้วก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ คนเราแต่ละช่วงวัยเนี่ย ถ้าคนอื่นที่เขามีความปรารถนาและก็โอกาสอาจจะแคบกว่าเราเนี่ย หรือว่าทางเลือกเขามีไม่มาก หรือว่าเขาอาจจะมีความใฝ่ฝันอยู่ ทุกคนเขาก็ทำไป แต่สำหรับดร.มัลลิกาคือ อิ่มตัว แล้วก็ทำมานานแล้ว ทำมาเยอะแล้ว ทำมาเยอะเกินไปแล้ว และเสียสละเวลาของตัวเอง ส่วนตัวของตัวเองทุ่มเทไปเยอะจนเกินไปแล้ว นานเกินไปแล้ว อิ่มตัวจบ เนาะ ขอบคุณที่ถามแต่ว่าก็พร้อมจะตอบทุกวัน ค่ะ อิ่มตัวตรงๆนี้แหละ อิ่มตัว อิ่มตัว ไม่คิดที่จะบูลลี่วงการการเมือง แต่ว่าอิ่มตัวจริงๆ เพราะว่าเราทำมานานกว่าคนอื่นแล้ว ทำมาเยอะกว่าคนอื่นแล้ว ค่ะ แล้วก็เสียสละมาเยอะเท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้ว ประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็พูดได้ว่า ดร.มัลลิกาพูดได้ว่าก็ตามนั้นนะคะ ค่ะทุกคนอยากให้ลงอีก อยากให้ลงอีก ไม่ใช่จังหวะของด็อกเตอร์ค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้มีความรู้สึก ทุกวันนี้คือ คุณต้องเข้าใจคำว่าอิ่มตัวก่อน ความอิ่มตัวเนี่ย เราไม่มี passion อะ พอคนเราไม่มี passion เราจะทำแบบสังกะตาย